เรียนภาษาอังกฤษโดยเทคนิคคันตรงไหน เกาตรงนั้น สวัสดีครับทุกคนผม Kable English แล้ววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคทุกคนในการเรียนภาษาอังกฤษ เทคนิคที่ว่าคันตรงไหน เกาตรงนั้น เทคนิคนี้ผมคิดเองเลยนะครับผม มันเป็นยังไงล่ะ คุณต้องเข้าใจก่อนกับคำพูดที่บอกว่าคันตรงไหนเกาตรงนั้นคำว่าคันให้เปลี่ยนเป็นปัญหา และคำว่าเกาเปลี่ยนเป็นวิธีการครับ แล้วมันสัมพันธ์กับภาษายังไงใช่ไหม เข้าใจกันก่อนครับว่าภาษามันมีสี่ทักษะฟังพูดอ่านเขียน ให้เราเรียง ranking มันออกมา ฟังพูดอ่านเขียน เราถนัดอันไหนมากที่สุด สมมุติว่าผมถนัดการฟังมากที่สุด รองลงมาผมเป็นการพูดรองลงมาผมเป็นการเขียน และท้ายที่สุดผมเป็นการอ่าน นั่นแสดงว่าที่คันมากที่สุดคืออะไรครับ การอ่านรองลงมาก็คือการเขียน แล้วก็คันน้อยๆหน่อย การพูด แล้วแทบจะไม่คันเลยคือการฟัง เหมือนกันครับ ถ้าคุณคันตรงไหนมากที่สุด คุณต้องเกาตรงนั้น ถ้าคุณมีปัญหาหรือการคันในด้านของการอ่าน คุณก็อ่านเยอะๆ ถ้าคุณมีปัญหาการคันเกี่ยวกับการเขียน คุณก็ฝึกเขียนเยอะๆ ถ้าคุณมีปัญหาหรือการคันเกี่ยวกับการพูด คุณก็พูดเยอะๆ หรือถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการฟัง คุณก็ฟังเยอะๆ และนี่แหละครับผมคือเทคนิควิธีการของผมที่คันตรงไหนเกาตรงนั้น สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณชี้จุดปัญหาของคุณไปที่ตรงไหน แก้มันด้วยวิธีนั้นไปเลยครับ ผม Kable English